お前はもう死んでいる。何？
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Worker Channel วันนี้เราจะมาเล่นอัลเลนไฟเตอร์หนุ่มสุดโหดกันนะครับทุกคน พร้อมกับหยิบตัวนี้ไปลง rank มันๆกันนะครับ จะโหดมันฮาแค่ไหนไปรับชมกันเลย Let's go มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไฟเตอร์หนุ่มสุดโหดนามว่าอัลเลนมาแล้วทุกคน ไปมันกันเลย Let's go วันนี้เราจะไป offlane กันนะเพื่อนๆหวัดดีพ่อหนุ่มแวนดีเซล
หวัดดีสละ
โอ้โห เกมนี้แวนฟาร์ม โอ้โห สุดยอด ซุ่มก่อนเพื่อนๆซุ่มก่อน โอ้โห เจอกับพ่อหนุ่มแขนเหล็ก ก็มาดิคัสก็มาดิคลาลาลา มาเลยพ่อหนุ่มเออร์โล ข้าจะกดให้ยับเลย ออกมาออกมาท่านแน่ออกมาเลยดวลกันสักหน่อยนะ ล็อกครับด็อกครับด็อกครับสะบัดดาบสะบัดดาบสะบัดดาบ ออกมาท่านแน่ออกมา พ่อหนุ่มเออร์โล
ก็มาดิคัสไอ้ขี้โม้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เดี๋ยวดักก่อน ไม่ออกมาสักทีเว้ย เดี๋ยวจัดการคลิปรอก็ได้ พ่อหนุ่มเออร์ล่อนี่ไม่ออกมาเลยโอ้โห นี่เดี๋ยวเพื่อนๆกระทืบคลิปกระทืบนกไปเรื่อยๆเพื่อนๆรอพ่อหนุ่มเออร์ล่อออกมา กลัวอะไรเรานักหนาเนี่ยไม่ออกมาเลยโอ้โห เราก็วิ่งเล่นๆหัวๆอยู่นี่แหละเพื่อนๆ ดักดักดัก ไม่ออกมาสักทีเว้ย วัยรุ่นอารมณ์ร้อนรู้จักหรือเปล่า รอรอรอเพื่อนๆรอรอรอ แล้วก็วิ่งไปเล่นๆหัวๆอยู่นี่แหละ วิ่งไปเลนกลาง แล้วกลับมาเลนตัวเองบ้าง กระทืบคลิปเลนกลางกระทืบคลิปเลนกลาง กระทืบคลิปเลนกลางกระทืบคลิปเลนกลางเล่นๆเฉยๆนี่แหละ มากลับเลนแล้ว ลายพนมแวนอ๋อเหมือนบั๊กเลยโอ้โห มังกรเล็กไม่เห็น
มัวแต่ประหลัดบอก
จัดการคลิปจัดการคลิปจัดการคลิปเล่นๆจัดการคลิปเล่นๆไปก่อน ช่วงแรกเราก็จัดการคลิปเล่นๆไปก่อนเพื่อนๆมวยดีเขาตีท้ายยก ยกแรกก็เหมือนอย่างเชิงกันก่อน พนมแวนพนมแวนใจเย็นพนมแวน ขอก็ไม่ได้เนาะ First Blood โอ้โห น้องไวโอเลตสุดยอด จัดการคลิปจัดการคลิปจัดการคลิป ตัวน้อยๆนี่ไม่ตายสักทีเว้ย กระทืบนกกระทืบนกโชว์กระทืบนกโชว์เป็นไงพลังสะบัดดาบของข้าโอ้โห
นักโม้ในตำนาน
ไม่ออกมาสักทีเว้ยพนมเออร์ล่อเนี่ย กลัวอะไรข้านักหนาเนี่ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
จัดการคลิปจัดการคลิปจัดการคลิปออกมาดิพนมเออร์ล่อ เล่น safe มากเลยเพื่อนๆพนมเออร์ล่อเนี่ย สำหรับเราก็วิ่งกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากวิ่งนะฮะ พนมแบทแมนพนมแบทแมน มาดักอะไรแถวนี้พนมแบทแมน จัดการคลิปจัดการคลิปจัดการคลิปเลนกลางไปก่อน พนมแบทแมนไปไหนแล้ว เดี๋ยวตามหามันแป๊บนึง จะมาเอา buff ก็ไม่ได้หรอกมันไม่มี กระทืบคลิปกระทืบคลิปกระทืบคลิป ออกมาดิออกมาดิพนมเออร์โล ไม่ออกมาสักทีเว้ยอยู่แต่ในป้อมเว้ย เล่น safe มากเลยพนมเออร์โลเลย เดี๋ยวข้าเอายันป้อมคอยดูอะไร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  ไปปวดเลนกลางเพื่อนๆไปปวดเลนกลาง มาอยากตีหัวคนแป๊บนึง ฝั่งนั้นทำไมเล่น safe จังเลยเนี่ย วัยรุ่นใจร้อนรู้จักหรือเปล่าเนี่ย ก็มาดิครับก็มาดิครับพ่อหนุ่มย้อนโอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงข้า อะไรอะไรอะไรพ่อหนุ่มแบทแมน มาหายตัวอะไรแถวนี้นี่
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
ไม่ออกมาโอ้โหพ่อหนุ่มแบทแมนเนี่ยไปไหนละ ลุยเลยลุยเลยพ่อหนุ่มแวนไก่หลงไก่หลงไก่หลง ulti ไปดิครับล็อกขาไปดิครับแตกไปดิครับเอาดิ3-2ก็เอาดิเอาเลยเอาเลยพ่อหนุ่มแวนข้าอยู่นี่อย่าไปกลัวข้าอยู่นี่ไปกลัวแตกครับแตกดิครับล็อกขาครับผมแตกไป2ครับผม แตกแบบฟุบๆข้าไม่กลัวนะเพื่อนๆข้านี่แรงจัดๆบอกเลยช่วงหลังๆนี่เป็นแท้งได้นะเพื่อนๆเนี่ย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไม่อยากจะโม้ จัดการป้อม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 โอ้โหได้ทั้งป้อมได้ทั้งคนโอ้โห สวยหรูประทูย่างเลยเราเนี่ย Q2 assist 1 <laughs> สวยงามสวยงามเพื่อนๆ กระทืบนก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  เก่งแต่กับคลิปนี่แหละเรา เอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนดักเลนกลางแป๊บนึง ไวโอสุดยอดเลยน้องสาว ทีมฝั่งนั้นนี่เล่น safe มากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยมันจะเอาป้อมเรามันจะเอาป้อมเรากลับเลนแป๊บนึง เพื่อนไม่อยู่โอ้โหเราซ่าไม่ได้อีกต่างหาก ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มันได้ป้อมมันได้ป้อมมันมาสอง เดี๋ยว พนมแวนมาช่วยข้าด้วยพนมแวน พนมแวนมาสวยงามพนมแวนข้าล็อกให้เอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยข้าล็อกขาให้แตกไปดิครับแตกไปดิครับ สวยงามสวยงามน้องแวน
จัดไปอย่าให้เสีย
พนมยอนไปไหนแล้ว กลัวหัวหดไม่ใช่กลับบ้านแล้วเลยพนมยอนเนี่ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
Q2 assist 2ยังสวยงามยังสวยงาม เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอามังกรเล็ก จัดไป กระทืบนกกระทืบนกกระทืบนกรอเวลากระทืบนกรอเวลาฆ่าคน กระทืบนกกระทืบนกกระทืบนก สวยงามสวยงาม เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนดันเลยดันเลย เดี๋ยวข้าเอาป้อมให้ จัดการมันเลยจัดการมันเลย ข้าจัดการป้อมให้ข้าจัดการป้อมให้โอ้ คีปนี่ไม่วิ่งเข้าป้อมเลยวะ คีปนี่อยู่ฝั่งมันหรือเปล่าเนี่ย แม่นางนาตาย่านี่ กันดีจังเลย เดี๋ยวเจอข้าเดี๋ยวเจอข้า
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
มา3ชิ้นแล้ว ได้หมดนะตอนนี้นะ กระทืบคลิปกระทืบคลิปกระทืบคลิปเล่นๆกระทืบคลิปเล่นๆคลิปไม่เดินเข้าป้อมสักทีเว้ย มันซื้อตัวไว้หรือเปล่าเนี่ยคลิปเนี่ย ทีมฝั่งนู้นมันจะเล่นรัดกุมมากเลยนะเพื่อนโอ้โห เล่นลำบากเราเนี่ย ไม่ค่อยจะไฟกันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามังกรเลยเพื่อนๆเอามังกรเลยเอามังกรเลย ข้ากันให้ข้ากันให้ สวยงามน้องไวโอเลส มันมามันมามันมา เดี๋ยวข้าจัดการคลิปให้เพื่อนๆลุยมันเลยข้าอยู่นี่อย่าไปกลัว เอามีประเด็นมีประเด็นลุยเลยเพื่อนๆลุยเลย พ่อหนุ่มยอนแล้ว ก้มมาดิคัสก้มมาดิคัส ก้มมาดิคัสโลมมิ่งข้าก็เอาโลมมิ่งข้าก็เอาแตกไปดิต่อยไปดิเอาดิเพื่อนลุยต่อเพื่อนลุยต่อเพื่อนข้าขอข้าขอ อุตส่าห์บิงมาเพื่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาป้อมเอาป้อมเพื่อนเอาป้อมเอาป้อมไปเอาป้อมไปพนมแวนสุดยอดพนมแวนเดลซิง
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
Q3 S3 ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวยงามอยู่สกอร์เราโอ้โหพนมแวนบอกเอา Dark Slayer จัดการดิจัดการดิ เดี๋ยวข้าจัดการคลิปก่อน เอาเลยเอาเลยเอา Dark เลยพนมแวน ไม่ใช่มังกรเล็ก Dark Dark วิ่งหนีเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ามาแล้วข้ามาแล้วโอ้โห mage เราโดน เสียใจด้วยพนมอเลสเตอร์ ทีมมันเล่นรัดกุมมากเลยเพื่อนๆโอ้โห เรานี่เข้าลำบากนะเนี่ย แบบนี้เนี่ย วิ่งอย่างเดียวไม่มีอะไรทำวิ่งอย่างเดียว มาเพื่อวิ่งรู้จักหรือเปล่าไม่ใช่มาเพื่อคิวนะ เดี๋ยวซุ่มซุ่มซุ่มเพื่อนๆซุ่มก่อนซุ่มก่อน ทีมมันนี่ ไม่รู้จักทีมฟงทีมไฟเลยเว้ย เล่นรัดกุมมากทีมมันนะ มามามาเดี๋ยวข้าดักให้เนี่ย กระทืบคลิปกระทืบคลิปโชว์กระทืบคลิปโชว์แม่นางอลิสใจเย็นใจเย็น แบทแมนลึกแบทแมนลึกเพื่อนๆลุยเลยลุยเลยลุยเลยล่าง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  มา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  อย่าพูดแรงเดี๋ยวมันได้ยิน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วพ่อหนุ่มแบทแมนไปไหนแล้ว ไม่รอดสายตาข้าหรอกอยู่แถวนี้แหละนั่นไงนั่นไง นั่นไงไปไหนแล้วไปไหนแล้วเจอ ulti เจอ ulti พ่อหนุ่มแบทแมนพ่อหนุ่มแบทแมนไปไหนแล้วล็อกสวยล็อกสวยล็อกสวยแตกไปดิคาสโอ้โห thank you พ่อหนุ่มเอเลสเตอร์
จัดไปอย่าให้เสีย
กระทืบคลิปกระทืบคลิปกระทืบคลิปเล่นกระทืบคลิปเล่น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  Q4 assist 3โอ้โห บอกแล้วข้าคือนักลัสในตำนาน
บ้า
กลางกลางเพื่อนๆกลางกลางดักกลางเพื่อนๆ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ออกมาดิวะท่าแน่ออกมาดิวะทีมนั้นน่ะไปไหนแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนๆวิ่งเคลียร์ creep ไปก่อน เอา dark เลยเพื่อนๆเอา dark เลย เดี๋ยวข้าช่วยเดี๋ยวข้าช่วยจัดการ dark เลย สวยงามน้องไวโอสวยงามเอา dark เลยเอา dark เลย จัดการ dark ก็จัดการ dark จัดการ dark กระทืบ Dark Slayer โอ้โหสุดยอดพ่อหนุ่มแวน ได้มาแล้ว เกมนี้เกมไวบอกเลย รีบจบรีบจบขวาน slow ได้มาแล้วเพื่อนๆไฮไลท์เลยนะเนี่ย ลุยเลยลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวข้าดันป้อมให้ โดนฉีดเพื่อนเราโดนฉีดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าเอาป้อมให้เพื่อนๆโอ้โหโรมมิ่งไม่มาเลยเนี่ย ไปทำอะไรบนเนี่ย creep ก็ไม่เข้าป้อมโอ้โห จัดการป้อมไม่ได้กินก็หรอก เพื่อนเราตายยกทีมแล้วเนี่ย กระทืบป้อมกระทืบป้อมกระทืบป้อมไม่แตกสักป้อมเว้ย ถอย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  พ่อหนุ่มแบทแมนพ่อหนุ่มแบทแมนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพ่อหนุ่มแบทแมนถอยถอยเพื่อนถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน พ่อหนุ่มแวนบอกใจเย็นเย็น โอ้โหเย็นมากพอแล้วพ่อหนุ่มแวน นาทีที่12แล้วเนี่ย วัยรุ่นใจร้อนรู้จักหรือเปล่า อ่ะแบบนี้ลอยป้อมดิคัสลอยป้อมดิคัส มาแบบนี้ลอยป้อมดิคัส ว้ายเจอต่อถอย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  แม่นางนาตายานี่กันดีจัง เดี๋ยวเอาคีบป่ามัน จัดการป่ามันให้เรียบบอกเลย นักล่าคีปในตำนานรู้จักหรือเปล่าเนี่ย กระทืบคีปกระทืบคีปกระทืบคีปเล่นๆโอ้โหสวยงาม จัดการป่ามันน้องไวโอ เอาป้อมเอาป้อม ไม่ต้องรอคลิปแล้วมั้งจัดการเลยจัดการเลยโอ้โหสวยงาม วัยรุ่นใจร้อนรู้จักหรือเปล่า ดันเลยเพื่อนดันเลย ยิงป้อมยิงป้อมน้องไวโอยิงป้อม ยิงป้อมยิงป้อม แตกหรือเปล่านะ ได้ป้อมนั่นน่ะอันติอันติอันติ3-1เขาก็ไม่กลัวนะ คิวไป4แล้วนะเนี่ย ขนาดทีมไฟไม่ค่อยมี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนๆไม่เป็นไรเพื่อนๆเอาป้อมเอาป้อมกลางเอาป้อมกลางเพื่อนๆมันเยอะมันเยอะมันเยอะ ถอยก่อนถอยก่อน สำหรับอัลเลนนี้เล่นได้ 3 ตำแหน่งเลยนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะ offlane หรือเอาไปฟาร์มก็ได้นะเพื่อนๆ หรือเอาไป roam ก็ยังดีนะ ตัวนี้ได้หมดถ้าสดชื่นแบทแมน จัดการมาเลยจัดการมาเลยแบทแมนแบทแมน มันลึกมันลึกไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอย่าหนีข้าอย่าหนีข้าพ่อหนุ่มแบทแมนโอ้โห ulti ใส่ใครวะไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โห skill หนีสุดยอดพ่อหนุ่มแบทแมนฝากไว้ก่อนเถอะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีไม่มีถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมาก่อนเพื่อนคิวไปสีแล้วเราเอา dark เลยเอา dark เลยเอา dark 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 กระทืบ dark กระทืบ dark กระทืบ Dark Slayer โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องพ่อหนุ่มแวนลุยเลยเพื่อนลุยเลยเพื่อนมันมาแล้วลุยเลยข้าอยู่นี่อย่าไปกลัว ulti ช่วย ulti ช่วยแตกไปดิครับแตกไปดิครับลุยเลยลุยเลยเพื่อนลุยเลยดันจบได้จบได้นะเนี่ยดันไปดันไปเพื่อนจบเลยนะน่ะจบได้นะน่ะเดี๋ยวข้าแทงให้ late game ก็แทงได้เพื่อนๆจัดเลยจัดเลยจัดเลยจบได้นะน่ะข้าแทงให้ข้าแทงให้เอายำป้อมเอายันป้อมเอายันป้อมเอายันป้อมบอกเลยแตกไปดิครับแตกในป้อมครับเอายันป้อมเอายันป้อมแตกไป2ครับผมอูป้อมยิงป้อมยิงจัดการเพื่อนจัดการเพื่อนจบเลยจบเลยเพื่อนจบเลยจบเลยจบเลยเพื่อนจบเลยเพื่อนข้าแทงได้จบเลยเพื่อนโอ้โหสุดยอดคิวไป7สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณในการรับชม Thank you very much.